อ่าสบายดีพี่น้องสบายดี <coughs> โอ้ยบ่ได้ไปใส่มาใส่แหละ การที่งานพี่น้องเอ้ย หนาวเลยได้หนาวแล้วหนาวแล้วหนาวแล้ว เป็นไดหนาวบ่บ้านเฮาเนาะ เห็นงานมันนำฟังเพลงมันนำม่วนม่วนนี่เนาะ เอาสีเนาะ อันนี้หมวกอีโม่งเด็กน้อยเด้อพี่น้องเด้อ นี่
อยากได้ก็สั่งได้เลย
นี่ นี่ได้นะ
อยากได้ก็สั่งได้เลย
เขาเด็กน้อยได้อนี่ ที่เจ้าเห็นในท้องตลาดอันนี้แหละนี่แหละนี่ ของเด็กน้อยของผู้ใหญ่มีบัดพี่น้องเอ้ย <coughs> เบิ่งแล้วก็อย่าลืมเด้อกดไลค์กดแชร์ให้เด้อ กดติดตามช่อง YouTube ให้เด้อ งามงามพี่น้องเอ้ยนี่ใครมีลูกมีหลานก็ชื่อมาให้ลูกให้หลานได้ได้นี่
ประมูลน้ำที่น่ะ
อืม
เนี่ย ประมูลว่าสิ
อืม
ไปนี่ ห้าร้อยบาทบิดครั้งละห้าห้าพันกีบ
อืม อืม
ประมูลเด้อประมูลหมวกเด้อ บิดครั้งละสิบบาท
นี่นะฟังอะไรพี่น้องเอ้ยประมูลนี่เลย ประมูลหมวก
หาว่าไป
ผู้ใดกดไลค์กดแชร์หลายยอดติดตาม
ทำแข็ง
หลาย ชี้แจกหมวกนี่พี่น้องนี่ ไปชี้แจกให้นี่ เด้อ ทางแฟนเพจผู้ใดได้ ผู้ใดได้เป็น <coughs> แฟนตัวยงนี่ก็ชี้แจกหมวกไง ของเด็กน้อยก็มีของผู้ใหญ่ก็มีขอชี้แจกให้ พี่น้องเลย เอาไปใส่ยำหนาวเลยอุ่นครับเถอะเลยหมวยโม่งนี่เลย สีก็งามงามสีชมพูสีโอรส โอ้หนาคือใสเลยมัน ใสไปทางอื่นไปเลย หล่อได้ข่อยกันเนาะ เอาออแล้วก็นั่นนะ
ไม่ค่อยเกี่ยวบ่ ย่องตัวเอง
หล่อดีเลย เนาะพี่น้องเนาะว่าบ่ รอกดหนึ่งทะลึ่งกดสอง จองห้องกดสี่ <laughs> บ่ได้ไปใส่ดอกปีใหม่นี่ก็บ่ได้ไปใส่เฮ็ดงานพี่น้องเอ้ย บ่ได้พ้อกันโดนแล้วบ่ได้ลงคลิปแต่หึงแล้วจังไดก็ ฝากติดตามเด้อพี่น้องเด้อ กดไลค์กดแชร์ให้แหน่ เป็นกำลังใจให้บักหำน้อยนำแหน่ เข้าช่อง YouTube ก็กดติดตามให้แหน่กดกระดิ่งนำพร้อม ถ้ายอดติดตามหลายก็สิแจกหมวกทางช่อง YouTube เฮานี่ เด้อ มีหลายขั้นตอนพี่น้องเอ้ยเฮ็ดหมวกเฮ็ดเมียก ถอแล้วก็มาตัดตัดแล้วก็เย็บอีกเย็บแล้วก็มากลับออกเป็นชุด เป็นโลไพโลมันนี่นะ โลหนึ่งสิบสองชิ้น งามได้พี่น้องนี่ หน้าหนาววันเฮาใส่อุ่นๆเลย บ่เชื่อกันซื้อไปใส่เบิ่งก็พี่น้อง อุ่นได้เด้ อุ่นได้พี่น้อง หมวกไหมพรม เจ็บคอกินยาตัว นะพี่น้องเนาะเจ็บคอหากินยา เจ็บขาไปหาหมอ นี่กลับจังสินี่ ดึงออกจับมาดึงออกนี่นี่ งามนี่นะ ใจอยากได้ก็กดไลค์กดแชร์ให้ข่อยข่อยสิแจก เด้อพี่น้องเอ้ย แจกอะไรได้บ่ได้บ่ตัวเลย ตัวบ่เป็นข่อยหันตัวคนบ่เป็นดอก
เออ
นะพี่น้องเนาะ
คิวบ่ไม่เสร็จ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แน่ทางช่องแฟนเพจ YouTube YouTube ก็ใช้ชื่อ bao aon Channel หั่นแหละ เด้อ คิดฮอดพี่น้องหลายหลายได้กินข้าวก็บ่แซ่บ นอนก็หลับ หลายได้คิดฮอดคิดฮอด คิดฮอดหลาย ออกไปเซ็กบ่ได้พี่น้องเอ้ยโควิดโคโรนากัน มาอีกแหละ ย่านพี่น้องเอ้ย โควิดก็ย่านคนอยู่บ้านก็ต้องการใช้เงินเพิ่นน่ะ แม่นบ่พี่น้อง นะพี่น้องเนาะ หาเงินหาคำบ้านเพิ่นเพื่อสิได้พี่น้องเอ้ย
อ๋อ เป็นจังได
สู้ๆกันไปเด้อพี่น้องเอ้ยทางบ้านทางสอง
ถามเลย อืมถามเลย
ทางบ้านทางสองเขาเป็นจังไดผู้เมื่อแต่ พุ่นนะอยากลงมาเนาะด้านนี้มันจะเปิดดอกจะพาลงมา ดำหน้าแซงมาแล้วก่อนอยากลงมา ถ้าอยากได้หมวกกันนี่แหละคือข่อยว่า กดไลค์กดแชร์กดติดตามทั้งแฟนเพจ YouTube ข่อยสิแจก แจกเลย ผู้ละโลไปเลย ของเด็กน้อยของผู้ใหญ่มีหมดก็แจกหมด ทาง YouTube คอยเชนปักลิงก์ไว้ทางบนนี่บนหัวนี่แหละนี่นี่นี่บนหัวนี่สิปักลิงก์ไว้ตรงนี้ กดจึ๊กโดดเด้งเข้าจึ๊กนะ เห็นหน้าหล่อๆทีแล้วโอ้ยหล่อเท่เด้ว่าซั่นย่องตัวเองก็เป็น <laughs> เอาพี่น้องเนาะ เดี๋ยวพี่น้องเด้อ ถ้าบ่ได้หมวกก็สิแจกรถ รถเก๋งคันน้อยเห็นบ่น่ะ ก็สิแจกรถคันนั้นแหละ ขับเมื่อเลยอยู่เจ้าใดขับเมื่อรถ แจกรถเก๋งได้บ่แจกวีโก้คือเขา บ่หมวกก็แจกรถ ปีใหม่นี่ก็แจกรถรถ ใจปั้มบ่เจ้า ก็แจกรถ <laughs> เพิ่นว่าเฮ็ดแนวใดเฮ็ดเจ้ากลับไปกลับมาโอ้ก็กลับออกนี่ได้ มันเป็นแนวนี้นี่นั่นนี่เห็นบ่ นี่ นี่ ก็กลับออก นี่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  เอามือซบเข้าตัวนี้ ดึงจับตัวนี้ดึงมานี่นี่ เห็นบ่อันนี้มันก็เป็นแหละบ่ ง่ายๆ ปอกกล้วยก็ยังยาก พี่น้องเอ้ย เห็นบ่เพิ่นกลับมาแล้วนี่ งาม แล้วสิใส่ให้เบิ่งสิใส่ให้เบิ่งนี่ ถ้าเบิ่ง รอพี่น้องเอ้ย เบิ่งได้นี่ อืม โอ้ โอ้คักอะไรพี่น้องเอ้ย คัก
ไม่ใช่พี่น้อง
ทั้งชี้
ย้องกันเลย
เออ เท่คือบอกนะเท่ คนก็เท่ ยังไง สมัยเนาะพี่น้องเนาะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ ผู้ขายเด้อ บาย